วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางพรรคฝ่ายค้านนะฮะเดี๋ยวไปติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านกันนิดนึงนะครับที่อาคารรัฐสภามีการประชุมร่วมพรรคฝ่ายค้านนำโดยคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านได้มีการประชุมกับตัวแทนของฝ่ายค้านนะครับผ่านระบบซูมนะฮะวาระที่ติดตามในการประชุมวันนี้มีการหารือและก็เตรียมรายงานความคืบหน้าการดำเนินคดีและก็ยื่นคำร้องต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องในประเด็นสืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและก็รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการอภิปรายทั่วไปเพื่อจะซักถามข้อเท็จจริงและก็เสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีตามมาตรา 152 อันนี้ไม่มีการลงมตินะครับและก็ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเตรียมเสนอญัตติด่วนเรื่องโศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำพูและก็สถานการณ์น้ำท่วมที่ประชาชนยังได้รับความเดือดร้อนแต่การช่วยเหลืออาจจะไม่ทั่วถึงอันนี้เป็นประเด็นที่เขาตั้งไว้แม้ว่ารัฐบาลแม้ว่าท้องถิ่นจะเร่งเข้าไปช่วยเหลือแต่ฝ่ายค้านเวลาลงไปเสร็จปุ๊บด้วยความไม่ได้เอาของไปแจกไงแจกของไม่ได้ก็จะบอกว่าเนี่ยประชาชนอยากจะขอของเนี่ยเราลงไปแล้วก็ให้ไม่ได้เพราะว่าติดกกต.ไม่รู้จะทำยังไงอีกประเด็นหนึ่งที่คุณหมอชลน่านบอกก็คือเรื่อง จะนำเสนอมติของกสทช.ในการควบรวม True d t a c นะครับว่ากสทช.เนี่ยไม่มีอำนาจวินิจฉัยจะให้มีการควบรวมหรือไม่ประเด็นเรื่องนี้เพราะมติออกมาเป็น2-2แต่ประธานเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเสียงอีก1เสียงในการโหวตตามระเบียบของกสทช.เนี่ยนะครับกรณีนี้มีเสียงเท่ากันเนี่ยมันเป็นไปได้หรือที่ประธานเนี่ยจาก1เสียงเป็น2เสียงฝ่ายค้านก็จะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาหารือในที่ประชุมเพื่อจะพิจารณาถึงกำหนดแนวทางทิศทางของฝ่ายค้านในเรื่องนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวมาจากที่อาคารรัฐสภานะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามีประเด็นเรื่องความเคลื่อนไหวของปิยบุตรนะฮะเมื่อวานไลฟ์สดวันนี้โพสต์ Facebook แล้วก็เขย่าเรื่องมาตรา 112 นะครับวันนี้ Top News เรามองว่าการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้หรือปิยบุตรหรือคุณธนาธรเนี่ยนะฮะเปรียบเสมือนเนี่ยผลไม้พิษหรือว่าต้นไม้พิษใช่หรือไม่ใช่อย่างไรตั้งเป็นคำถามไว้วันนี้มีเด็กนะมีนักเรียนมีนักศึกษาที่ติดตามสถานการณ์อยู่กับอาจารย์อยู่กับพี่ๆแกนนำอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่